สวัสดีจ้า ยายแก้วพาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว วันนี้มาให้อาหารปลานะคะ ว่าน้ำมันเขียว มันเขียวใบไผ่ดอกพี่น้อง ก็มีแน่อยู่ส่วนเขียว ก็เลยว่าสิเอาอัน หา หาแนวมาเอ็ดใบพัดน่ะนะ แต่จะปั้นเอา เติมอากาศลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จั่งใดก็ เราก็ต้องเป็นคนเอ็ดคือว่าหั้นล่ะ ต้องเป็นคนหาพยายามทำสิ่งที่มัน ที่มันจะดีเนาะ อุ้ย ว่านตัวใหญ่ กินหมดบ่น้อบัดนี้นะ อันซุมนี้ตัวน้อย ตัวน้อย ซื้อตัวละสองบาทพู้นเด้นี่พี่น้องเอ้ย อืม คุณยายก็รู้สึกว่าดีใจอยู่มันใหญ่แล้ว เออ มันรอดแล้ว สี่ร้อยโต ปลาดุก ดุกอุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเริ่มๆ มันสิเริ่มๆก็ต้องเบิ่งเคิมๆจั่งสิบ่เริ่ม เบิ่งน้ำคือเขียวๆ แต่ว่าก็แม่นอยู่ดอก ก็ขี้เถ้านำหั้นล่ะ จากบางครั้งก็หัวอาหารมันก็เหลือเนาะ บางครั้งก็ขอบยานมันมีใหญ่พี่น้องเอ้ย คุณยายก็ได้ พู้นๆๆ มีฮอดแมงกะโซว่าซั้น แมงกะโซ เพราะว่ามันมีหนองน้ำอยู่เค่อๆนี่พี่น้อง ให้อาหารปลานะคะ แล้วก็ส้ม โอ้ย หัวตะไคร้ หัวสงไคร้บ้านเรา อ้าว หน่อไม้เพิ่นคือออกไปไกลแท้พู้นน่ะ ปาดทิโถ ปานหน่อไม้เมืองนอกหลาย <laughs> ปานหน่อไม้เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคุณยายไปย่างไปฝะนี่ก่อน ผสมสวนก่อน สวนดอกไม้คุณยายก็งามเด้อพุ่นน่ะ งามแล้วงามแล้วนะคะ ดูดอกไม้ ชมดอกไม้ ก็คนมักดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งปลูกฟางสร้างเราก็มี หลายอันหลายแนว มะน้ำมะ อันนี้ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มันแก้ว มะน้ำผักมะโบบ เม่นแก้วหมู่นั่นล่ะ หลายอันอยู่ นี่เด้ ปลูกมันแก้วไว้นี่ อยู่ทางพุ่นก็เป็นข้าวโพด แต่ว่าคุณยาย มักจะอยากชมดอกไม้เนาะ เจอนี่ก็ได้ กำลังงามหลายอยู่ แต่ว่าบานมีทันเดียวไปเลย ปลูกหลายอยู่ ปลูกดอกไม้ไว้ชม เรามันคนชอบดอกไม้ เร็วไปทั้งเลิกก็เขียวไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้เพิ่นอ้อดกดกกว่าหมู่ อันนี้ กล้วยหอมจอมซนนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยว เอ้า แม่นหน่อออกแล้วบ่ <laughs> ต้องได้ตัดไว้ มีฟ้าวเพราะมันออกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าฉะนั้นแล้วแม้มันจะมีใหญ่ ย่างไปเบิ่งทางพี่ อันนี้ต้นกะละปะพฤกษ์ ใบเพิ่นบู๊ย ดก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 พามน พามนป่ากะละปะพฤกษ์พี่น้อง โอ้ย ได้เอ็ดซูมแล้วหลดซูมเลย นี่ล่ะ เบิ่งตะไคร้ทางพุ่นงามแท้ๆ อันนี้ก็เอ็นไปละ ฝนตกหลายพี่น้องเอ้ย จะแม่นฝน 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 เด้ ผักก็เด้ ผักมาโบก ผัก น้ำเต้า หลายอยู่ พอได้กินมาน้ำเต้าก็ไม่อึดกินละ คุณยายมักกินมาน้ำเต้าเนาะ ต้มแล้วก็ กินน่ะ มีกับข้าวเลยก็ได้ กินล้าๆจำแจ่วนี่ล่ะ อืม ฝนก็ตก ตกซุมื้อซุเว็น ห้องก็ขาดแน่เดียวนี่ล่ะ คันไม่ขาดแล้วไม่ได้ละ ไปทางเลยก็ไม่ได้ อันนั้นต้นมะสะตอ ปลูกไว้แจนั้นสอง สองต้นนะคะ ปูนไกลๆพุ่นนั่นเด้ แต่ว่ามันก็เห็นหลายต้นคือว่าล่ะยันมีรู้จักอยู่ จักมือมันหาสิได้เนาะ จักมือมันใหญ่หาสิเห็น ดอนนี่อีกก็ต้นหนึ่ง คือว่าสี่ต้นมันไปสิเลยว่าต้นหนึ่งปลูกไว้ดอนเลยว่า โอ้พี่เนาะมุมนั้น ยังบ่ล่ะ คุณยายกะ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่เครือต้นวาพี่น้อง อยู่เครือเดียวกับต้นวา อ้าวใหญ่ไวๆ แนวเลยก็ดี ถ้าเบิ่งดอกกะละปะพฤกษ์ มันจะใหญ่จะงามบ่ จะสวยบ่เพิ่นว่างามว่าซั่น กัลปพฤกษ์สวยงามมากว่าซั่นเด้ คุณยายก็เลย ต้อง ปลูกไว้ให้ดีให้มันงามสิได้ให้งาม ฝนตกแล้วเบอร์อ่อน เบอร์อ่อน เร็วเบิ่งละ สดใส สดใสสดใสมันใบอ่อนใบมันคือผักขี้เหล็กพี่น้อง คือเดียวล่ะกับผักขี้เหล็ก กัลปพฤกษ์ ว่าดินคูนมามันไม่แน่นไปเลยมันไม่ได้เอารถเหยียบเนาะ คนเหยียบซื่อๆมันก็ไม่แน่นเดี๋ยวจะ หาไม้มาค้ำไว้อยู่แล้ว สั่นไม่ได้ต้นนี้มัน มันอัน นี่เขาเหยียบก็ยังจะลุบอยู่ นี่มันเอ็น คุณยายต้อง ต้องได้ค้ำเนาะ ค้ำไว้ ไม่งั้นก็ล้มแล้วฝนตกหลายแต่ว่าใครอยู่แล้วว่ามันก็อันนั้นลงแล้ว เบาลงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ